ครับแป๊บหนึ่งกำลังรวบรวมต้นออกมาหูสึกว่ายาวแห้ง ครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย รีบเร่งเด้อ ผู้ใดอยู่ทางล่างผู้ใดอยู่ทางหน้าผู้ใดอยู่ด้านหน้าย่างซาซา ย่างเอาบุญย่างแบบเศรษฐี มาเอาบุญเศรษฐีใจบุญคำไปเรื่อยๆเด้อ คำ ตั้งจิตตั้งอธิษฐานเมื่อนี้ เข้ามาร่วมห่วม แห่ต้นกฐินแห่กฐิน ในเมื่อนี้พี่น้องทอดที่วัดป่าโนนเค็งเฮานี่พี่น้องโอ้ย โอ้ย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  โอ้ โอ้ โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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  มาเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้อง มาเอาบุญน้ำกันย่างซาซา โอ้ย โอ้ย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  หากินน้ำกันหากินน้ำกัน โอ้ย โอ้ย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  ผู้ใดมีต้นเงิน ออกมาให้ท่านเพื่อนพี่น้องนะครับรอบแรกอยู่เด้อออกมาพี่น้องนะครับอย่างเร็วๆมาเอาบุญน้ำกันพี่น้องมาเอาบุญน้ำกัน ขอให้พี่น้องมีความสุขพี่น้องครับขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย โอ้ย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  สองคนนี่ก็โหได้ตัวนี้ ไปบ่เป็นเด้อ โอ้ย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  ฮัลโหล โอ้ย ไม่มันนอกไม่มันนอก โอ้ย โอ้ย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  โหละเด้อโหละเด้อโอ้ย โอ้ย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  ขอเสียง ขอเสียงเศรษฐีใจบุญเนี่ยเด้อ โอ้ ยโอ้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 ย มาขยับมาเรื่อยๆพี่น้องครับขยับมาเรื่อยๆครับ โอ้ย โอ้ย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  หิวก็ว่าหิวอย่าปิ้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอารับบุญรับบุญรับบุญ เสียใจย่าอยู่ด้านบน อยู่ย่านด้านบนอ่ะนะมัดระวังเนี่ยเด้อ เอากระสอบมาใส่เลยบ่แม่ คือจะสิได้หลายครับแก จากคนเก็บนี่เหรอ จะเสมาโยนแม่นแต่ผู้โยนนี่โยนเข้ากระเป๋าพวบเลย ฮะ ผู้ใดได้อยากเห็นคนโยนนะแม่ โยนเข้ากระเป๋าปั๊บเลยแม่ คือมาดีแต่ โอ้ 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 โอ้ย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  รอบที่สองหูซิว่าไปสายแห้ง เศรษฐีใจบุญอยู่ด้านบนฟาด